สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่ 19 นะครับเมื่อวานนี้หลุดนะหุ้นไทยเย็นนะ ให้เรามาระวังด้วยหุ้นไทยเนี่ยไม่อยากจะให้เล่นเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันจับยากคนไทยทั้งประเทศเสียเงินเพราะหุ้นไทยเย็นเนี่ยแหละมากที่สุดนะ อยากให้ไปเล่นหุ้นต่างประเทศนะเพราะว่ามันไม่โกงพูดง่ายๆไม่โกงวิธีออก ยังไง เจ้ามือไทยก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกของเขานะไม่สามารถที่จะสั่งล็อกได้อะไรได้ประมาณนี้นะครับแต่หุ้นไทยเนี่ยมันโกง ล็อกได้เองได้อะไรประมาณนี้มันยากที่จะเดาใจเขาว่าจะล็อกเลขอะไรประมาณนี้ก็ชอบค่อยจัดนะครับไม่ชอบก็เบาๆนะครับประมาณนี้นะครับมันก็มีเข้ามีหลุดแล้วแต่จะเดาถูกเลขที่เขาล็อกออกมานะครับประมาณนี้นะครับ2 กับ 3นะครับ6 7 8 9 0นี่ก็ดูให้ดีนะครับชอบเลขไหนก็จัดไปสมมติว่าสำนักอื่นเขาให้7 กับ 8เนี่ยเราก็สามารถเอา7 กับ 8เพราะมันชน7 กับ 8ได้นะครับประมาณนี้นะครับส่วนมันจะมาคู่กับ2 กับ 3หรือเปล่าก็ดีนะ ครับประมาณนี้นะครับอ่ะจดเอานะครับ2 3 6 7 8 9 0นะหุ้นไทยเย็นนะออก 4:40 น.ราวๆนี้แหละครับประมาณนี้นะครับจดเอาเลยครับ โอเคครับตามนี้เนาะครับโอเคครับขอให้โชคดีโชคดีนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับครับ